สวัสดีพี่น้องสวัสดีทุกท่านครับผมมาพบกับแก้ว Joykinju Channel อีกคือเก่าคือเดิมเพิ่มเติมคือกำลังใจจากพี่เจ้าน้องเบิร์ทุกหมองทุกมอนว่าจะเป็นทั้งในประเทศและก็ต่างประเทศอีกคือเก่าครับผมวันนี้ก็มีเนื้ออยู่ในกินมาฝากพี่น้องอีกคือเก่านั่นก็เป็นตำปลาพี่น้องตำปลาอ่าโอ้ยน้ำลายแตกครับหอมหอมปลาร้านะครับผมอ่าตำปลาหอยเชอรี่ครับผมหอยเชอรี่หน่อไม้แล้วก็มีหมูยอนะครับอืมน้ำปลาร้าเป็นนัวครับเบิ่งอืมสุดยอดครับแล้วก็มีหน่อไม้ครับหน่อไม้ต้มกินกับมีห่อส้มสองห่อครับแล้วก็ข้าวเหนียวนะครับผมครับพี่น้องบ่หลายอย่างครับมาแซ่บๆกันครับฝากชมด้วยครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะได้บ่พลาดคลิปใหม่เป็นกำลังใจแก้วได้คลิปใหม่ให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมกันนะครับผมหากว่าแก้วผิดพลาดประการใดก็ต้องขอขอโทษขออภัยพี่น้องหลายๆนะครับผมนะขอบคุณขอบคุณหลายๆครับมาพี่น้องไหมแซ่บๆครับขอลองทองด้วยข้าวเหนียวก่อนนะครับห่อส้มเป็นจั่งซี้อืมมื้อนี้บ่เน้นบ่เน้นผักครับมื้อนี้ผักหลายครับ เป็นหยังคือว่าผักหลายครับ ตำป่าครับตำป่าต้องมีผักนะครับ ผักสิหลายเล่นมุกครับอืมแก้แก้วว่าสิแก้บ่แก้ครับ หวานครับหน่อไม้สด บ่ได้กินโดน บ่ได้กินโดนแล้วครับ ถือว่าโดนเติบแล้วตำป่านะครับ น่าจะเป็นเดือนแล้วนะครับ มื้อนี้ผ่านร้านเจ้าประจำนะครับ ซื้อเพิ่นก็เลยอ่ะจัดจักหน่อยครับ ทั้งเบิดหกสิบบาทครับ แต่ว่าเพิ่นให้เครื่องหลายครับ จุครับ มื้อนี้ใส่บ่วงครับ บ่ใส่มือนะครับ เพราะว่าใส่มือหยิบนี่คือสิแซ่บคักครับ โอ้ สุดยอด น้ำปลาร้าเพิ่นแบบนัวคัก ออกแบบโหน่งๆนะครับ จุคักครับ อิ่ม สงสัยย้านบ่เบิดอยู่ครับ อิ่มครับ เอาพริกเอามะเขือออกก่อนครับ แก้วเป็นคนที่บ่ค่อยบ่ค่อยกินเผ็ดพอปานใดนะครับ กินปานกลาง โอ้ อิ่มนะครับ สุดยอดแซ่บครับ แต่ว่า รับบ่ได้ล่ะ อิ่มคัก กัดอีปูครับ โอ้ อิ่มคัก อิ่มอีหลี นะครับ มื้อนี้อิ่มไวคัก อืม อืม โอ้ สุดยอดครับ แซ่บคักครับนี่ เออ เผ็ด ตำป่าน้ำปลาร้านัวๆครับผม ตำป่าหัวหอยเชอรี่ครับหน่อไม้ต้มครับห่อส้มครับ ข้าวเหนียว จักสองสามปั้นนะครับ อิ่มครับมื้อนี้นะครับผม เอาฝากพี่น้องนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด กระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่เป็นกำลังใจให้แก่ในคลิปใหม่ๆพี่น้องในเพื่อในช่วงต่อไปนะครับผมสำหรับคลิปนี้สบายดีสวัสดีครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมเผ็ด